สวัสดีครับ ผมโต้งแฟร์สปอร์ตนะครับ ก็ฝึกฝนรอบนี้ครบกันมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด วันก็ โอ้ไวมากครับ เมื่อเราเล่นเต็มที่แป๊บๆก็ครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วครับ รอบนี้ผม ฝึกฝนเป็นรอบที่ ยี่สิบสี่ ครับผม เรายังคงเต็มที่เหมือนเดิมครับ เล่นเต็มที่ครับ เต็มร้อย ยังคงมุ่งมั่น ทำทันทีเหมือนเดิมครับ จนเป็นนิสัยใหม่เสร็จแล้วครับผม ถ้าเราตั้ง ธงไว้ ว่าแต่รอบเราต้องการจะเป็น อะไร จะเป็นแบบไหน ใส่ตัวเองใส่ความรู้สึกของเราเข้าไปใน สิ่งนั้นๆไปเลยครับ เพื่อให้เรา เป็น ความรู้สึก จริงๆครับผม ก็ฝึกฝน กันอย่าง เข้มข้นครับ ก็มีสมาชิกในห้องก็ อบอุ่นครับ มีพลังพลังพลังงานที่ดีครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ มาแลกเปลี่ยน แต่ละวันก็ทุกท่าน ทำให้ห้อง อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับผม ฟูมากๆก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ พลังงานดีๆนี้ในห้องนี้ครับก็โปรแกรมนี้ ทำให้ตัวผม ยิ่งฝึกตัวผมก็ยิ่งมีความมั่นใจ อย่างมากมายขึ้นไปอีกครับผม ยิ่งฝึกก็ยิ่ง รู้ตัวเอง ยิ่งฝึกก็ยิ่ง สนุกเข้าไปครับ ใส่ความสนุกไม่ต้องไม่ต้องเครียดครับ เล่นให้เต็มที่เล่นไปตามที่โปรแกรมออกแบบมาครับ ใช้จิตใจของเราเล่นให้เต็มที่ครับ ฟังตัวเองให้เยอะๆครับ แต่ละ วัน ในช่วงเวลาที่เราทำสมาธิครับ ก็ได้ ผ่อนคลายสะดวกสะดวกสบายในจิตใจ และตระหนักรู้แต่ละวันที่ผ่านแล้วก็ที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่และวันหน้าเราทำเราจะทำอะไร เนี่ยครับคือผล ของการฝึกฝน การทำสมาธิ อย่างเต็มที่ก็ ขอเชิญชวนทุกท่าน ที่ได้เห็นคลิปนี้ ก็เชิญ เข้ามาที่นี่นะครับ ที่นี่ มี ความสุข ที่นี่มีความ อุดมสมบูรณ์ ที่นี่มีความท้าทายในสิ่งที่ เราไม่เคยทำ แต่ เรา ต้องทำ ต้องผลักดันตัวเอง ให้ทำ สิ่งที่ไม่คุ้นเคย ในพื้นที่ใหม่ๆครับ ก็ผม โชคดี ที่ได้มาฝึกฝนโปรแกรมนี้ หลายๆรอบ ฝึกอย่างซ้ำๆยิ่งฝึกซ้ำก็ ยิ่ง งัดยิ่งดึงศักยภาพที่อยู่ในตัวเราที่ ซ่อนอยู่ดึงออกมาใช้เต็มที่เป็นประโยชน์ครับท้าทาย ความสามารถตัวเอง เพื่อว่าเราได้ เป็นคน คนนอกกรอบ ที่เราเคยชินคุ้นๆเดิมๆอยู่แล้ว ดึงศักยภาพ ออกมาใช้เต็มที่ แล้ว ยิ่งทำ ซ้ำๆก็จะเป็น เป็นพรสวรรค์ของเราอย่างหนึ่งเลยครับก็ใช้ ใช้ตัวเองใช้ ตัวเองเป็นเครื่องมือให้คุ้มค่าไปเลยครับเล่นให้เต็มร้อยเล่นให้เต็มที่ครับผม อย่า กังวลในการ ฝึกฝนอย่ากังวลว่าเออ คิด ซับซ้อนครับเปิดใจเล่นให้เต็มที่ครับผม เราก็จะได้เต็มที่แล้วได้ฟูลครับผม เช่นเดียวกับการบ้านเดย์วันที่สามก็ จุดนี้ ที่ผลักดันให้เราได้ ออก นอกกรอบที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ประจำวันเป็นผู้ ผู้ ทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ยิ่งทำบ่อยๆเชื่อผมนะครับว่าเรายิ่ง ยิ่ง ยิ่งมั่นใจ ยิ่งรู้ลึก ยิ่งรู้ รู้หลักรู้ทางในการ ใส่ใจผู้อื่น แล้วทำให้และเมื่อ เรา ทำ take care อย่างเต็มที่ ถ้ากระแส ในห้องตอบรับมาอย่างดีนี่ครับคือ ผลพลอยได้อย่างมหาศาลที่สมาชิกได้ได้สอนเรา อย่างมีคุณค่า ให้เราได้บริการ บริการด้วยความเต็มใจและผลกลับมาเนี่ย มันคุ้มค่าครับ มันรู้สึกสบายใจฟูในจิตใจ มันยิ้ม ยิ้มปริ่มในจิตใจครับเนี่ยครับสิ่งที่เรา ท้าทายใน Day สามครับผม ก็ในเรื่องอื่นๆก็ เราใช้ชีวิตปกติโดยทั่วไปใน ในในในการดำเนินชีวิตก็ ใช้ในหลัก เจ็ดข้อ ของท่านดอกเตอร์ดิพักโยปราครับผม ก็เนี่ยครับหลัก หลักจิตวิทยาแท้ๆที่จริงก็อยู่ในเจ็ด กฎนี้ ดำดิ่งเข้าไปครับ ดำดิ่งเข้าไปในจิตใจของเราเล่นในเต็มที่ สิ่งที่คลิปสอน หรือ เราได้ฟังไป เราอินจมจ่อมเข้าไปลึกๆในจิตใจเราของเราจิตใจของเราเต็มที่ เราก็จะรู้สึก อ๋อมันใช่ที่ว่า ท่านดอกเตอร์ดีพักโจปรา เล่าให้เราฟัง เขียนให้เราฟังแล้วก็ เขียนให้เราดู ว่า แต่ละบทใน บทที่หนึ่งถึงบทที่สองบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าแล้วก็บทที่หกบทที่เจ็ดครับก็เนี่ยครับอยู่ในจิตใจของเรานั้นครับ ตัวเราลืมตัวเราเองครับ เราไป ให้ความใส่ใจ สิ่งที่อยู่รอบกาย สิ่งที่อยู่ภายนอกจนลืมจิตใจเราจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานะครับ หันมาคุยกับตัวเองหันมาคุยกับ ตัวเองข้างในครับหันมาคุยกับจิตวิญญาณที่เราลึกๆครับ นั่งสอบนั่งเงียบๆถาม อย่างลึกโอบกอดรักตัวเอง ให้กลม ไปกับ กลมกลืนไปกับ จิตวิญญาณนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้ายอมรับทุกอย่างว่าอ๋อเออมันเป็น แบบนี้แบบนี้เราก็จะได้ รู้สึก รู้สึกตัวมากขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาต่อไปครับ ก็ การไม่ตัดสินผู้ใดแล้วก็ ปล่อยให้ ความคิดอิสระเข้ามาแทนที่ ทำให้เรารู้สึกโลกนี้มันอยู่น่าน่าอยู่ขึ้นครับ เราตัวเราก็มีความสบายใจ โลก สวยงาม ได้ ชื่นชมทุกคนวิถีชีวิตแต่ละคน ผมขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ผิดมากครับผม ท่านเป็น ที่เคารพรัก ของผมและของสมาชิกทุกท่านก็ท่านได้ สนับสนุนพวกเราเต็มที่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับผม ก็ขอเชิญชวนครับทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ก็ ก้าวเข้ามานะครับอยากรู้ อยากลอง แต่ ก็กล้ากลัวๆ ตัดสินใจครับ หนึ่ง สองแล้วก็สาม ทำทันทีครับเนี่ยครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย ผลักตัวเองให้ลงสนามจริงเล่นให้เต็มที่ให้เต็มร้อยขอบคุณมากนะครับผมโต้งแฟร์สปอร์ตสวัสดีครับผม